สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 316 กันแล้วนะครับพี่ๆหรือว่า 316 นั่นเองนะครับก็ถ้าหากพี่ๆ FC ท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจถูกใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับ @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับผมได้ที่เบอร์ 090-325-1096 นะครับ และสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็เหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมจดหมายเลของค์พระที่ถูกใจไว้นะครับผมแล้วก็จด EP ไว้นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผม3ขั้นตอนนะครับ EP ก็สังเกตดูง่ายๆนะครับผมตรงชื่อคลิปวิดีโอเลยนะครับผมจะมีหมายเลขบอก EP อยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์แชทไลน์มาบอกผมนะครับผม หรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแจ้งแค่ว่าสนใจพระเครื่องรายการไหนนะครับผมใน EP ที่เท่าไหร่นะครับผมก็จะปิดองค์นั้นให้พี่ๆทันทีเลยนะครับผมแล้วก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับจัดส่งให้ฟรีทุกรายการนะครับพี่ๆฟรีทุกบ้านนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมท่านใดสะดวกแบบไหนก็สามารถแจ้งผมได้เลยนะครับผม รับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมท่านใดบูชาเช่ารายการไหนไปก็ได้รับพระองค์นั้นอย่างแน่นอนนะครับผม และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่1กันเลยนะครับ สำหรับหมายเลข1ใน EP นี้นะครับผมจะเป็นชุดหลวงปู่โต๊ะนะครับผมชุด2องค์นะครับผมในนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะครับพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้2นะครับพี่ๆแล้วก็จะเป็น พระสมเด็จปกโพนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับสำหรับชุด2องค์นี้นะครับผมหมายเลข1ใน EP นี้นะครับ ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับชุด2องค์นี้นะครับ550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับพี่ๆทั้ง2องค์เลยนะครับผมเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสวยงดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผม อันนี้เป็นพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้2เนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ นี่เป็นองค์ที่1ในชุดนี้นะครับผมชุดนี้จะมีทั้งหมด2องค์นะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นพระสมเด็จปกโพนะครับผมของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพระสมเด็จปกโพนะครับ นี่นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆแบบนี้เลยนะครับ เพื่อให้พี่ๆนะครับผมได้พิจารณาได้ดูได้ชมกันนะครับผม พระสมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะนะครับผม นี่นะครับผมอักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประตูฉิมพลีนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับ นี่นะครับผมผมขออนุญาตเก็บองค์พระสักครู่นะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข2นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมหรือว่าเข็มกลัดนั่นเองนะครับผม นี่นะครับผมของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับด้านหลังก็จะเป็นผ้ายันนะครับผมอยู่ในกรอบสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลข2นี้แบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับพี่ๆ500 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับล็อกเก็ตนะครับผมหรือว่าเข็มกลัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับผม ลองดูลองชมกันได้ครับ ด้านหลังก็จะเป็นผ้ายันนะครับผมผ้ายันอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆหมายเลข2นี้นะครับ ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมราคาแบ่งปัน500 บาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข3นะครับผมหมายเลข3นี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมพุทธโชตินะครับผมหรือว่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมเป็นรุ่นปืนแตกเสียนโตนะครับผม นี่นะครับผมเป็นปีพศที่ออกนะครับผมจะเป็นพศ2528นะครับสำหรับหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกเสียนโตหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลข3นะครับแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานนะครับผมหมายเลข3นะครับ นี่จะเป็นใต้ฐานนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ รับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยครับผม หมายเลข3ที่แบ่งปันให้ในราคา400 บาทเท่านั้นนะครับผม องค์ถัดมาครับผมเป็นหมายเลข4นะครับผมอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมพิมพ์คอ L นะครับอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคา450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงพ่อเงินพิมพ์คอ L นะครับ หมายเลขที่4นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม หลวงพ่อเงินนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆอันนี้เป็นหมายเลขที่4แล้วนะครับราคาแบ่งปัน450บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นรายการที่5นะครับผมรายการที่5นี้ก็จะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมพิมพ์7ชั้นพิมพ์7ชั้นนะครับผมวัดชัยโยวรวิหารจังหวัดอ่างทองนะครับหมายเลข5นี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา400บาทเท่านั้นนะครับผม400บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมพิมพ์7ชั้นหมายเลขที่5นี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันสักครู่นะครับผม อันนี้ผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับผมเป็นพิมพ์7ชั้นนะครับ นี่นะครับพี่ๆลองดูผิวนะครับสวยๆเดิมๆนะครับผม รายการนี้เป็นรายการที่5แล้วนะครับ นี่นะครับผมถ้าใครถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม สวยสดงดงามนะครับผมองค์นี้นะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ400บาทเท่านั้นนะครับผม400บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมพิมพ์7ชั้นนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆนะครับผมองค์นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นรายการหมายเลขที่6นะครับผมหมายเลข6นี้ก็จะเป็นหลวงพ่อสดนะครับผมวัดปากน้ำนะครับผมในนี้ก็จะมีรูปภาพเก่าของหลวงพ่อสดแล้วก็จะมีพระผงของขวัญนะครับ นี่นะครับอยู่ในกรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผม รายการหมายเลขที่6นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับในราคาแบ่งปันนะครับผม550บาทนะครับผมนี่นะครับ ชุดรวมเครื่องรางนะครับผมของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมก็จะมีพระผงของขวัญอยู่1องค์นะครับแล้วก็จะเป็นพระ เป็นรูปเก่านะครับผมหรือว่าพระมงคลเทพมุนีนั่นเองนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนั่นเองนะครับเป็นรูปภาพเก่านะครับผม ก็จะมีสายสิญจน์นะครับผมแล้วก็จะมีหมากพลูนะครับอยู่ในนี้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปัน550บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าใครถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมราคานี้แบ่งปันให้ทั้งหมดนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่7นะครับผมหมายเลข7นี้จะเป็นกริ่งหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาธาโรเป็นรุ่น1นะครับ รุ่นที่1นะครับผมวัดโคสิตารามนะครับผมปีพ.ศ. 2521นะครับองค์นี้นะครับผมพระกริ่งหลวงพ่อกวยรุ่นที่1นะครับแบ่งปันให้ในราคา450บาทนะครับผม450บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระกริ่งนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผม ราคาแบ่งปัน450บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระกริ่งนะครับผมรุ่นที่1นะครับ หลวงพ่อกวยชุตินาถโรนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยครับผมด้านหลังนี่จะเป็นต่อโค้ดกรรมการนะครับผม พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับ จะเป็นใต้ฐานนะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับพระกริ่งรายการนี้นะครับผม450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่7นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่8นะครับผมรายการหมายเลขที่8นี้จะเป็นเหรียญนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมนี่นะครับผมจตุรพิธพรชัยนะครับผมเหรียญนี้นะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับผม นี่นะครับ เหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับผมหลวงพ่อกวยชุตินาธาโรนะครับวัดโคสิตารามนะครับผม ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆอายุ73ปีนะครับ นี่นะครับผมเหรียญพระครูกวยนะครับ ที่ระลึกนะครับผมในการปฏิสังขรณ์วัดเขาใหญ่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อายุวันนะสุขภาระนะครับผม เหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่9แล้วนะครับผม หมายเลข9นี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเป็นเหรียญเสือเพ่นนะครับผมหลวงพ่อสุดนะครับเหรียญนี้แบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับพี่ๆเป็นเหรียญเปลือยนะครับผมวงนี้นะครับ ราคาแบ่งปัน400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมพระครูสมุทรธรรมสุนทรนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ ปีพ.ศ. 2521นะครับผมเป็นรุ่นเสือเพ่นนะครับ นี่นะครับผมต่อโค้ดนะครับผม ต่อเสือนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดนะครับ174 OIPTQ นะครับผม เบอร์โทรก็ 090-325-1096 นะครับ งดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่9นะครับผมเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข10นะครับผมหมายเลข10นี้ก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวรุ่น2นะครับผมหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ ปี35นะครับพี่ๆปีพ.ศ. 2535นะครับ เหรียญเจ้าสัว2พร้อมกล่องเดิมนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่10นี้นะครับผมขอแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญเจ้าสัว2นะครับ นี่นะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆนี่นะครับ องค์นี้นะครับผมสวยสดงดงามครับ ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม สำหรับเหรียญเจ้าสัว2นะครับผมหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ งดงามแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ราคาแบ่งปัน 450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมาครับเป็นหมายเลขที่ 11 นะครับผมหมายเลข 11 นี้ก็จะเป็นสังกัจจายหลวงปู่โต๊ะนะครับปีพ.ศ. 2521 นะครับผมพระสังกัจจายนะครับที่ระลึกทำบุญครบ 92 ปีนะครับผมอายุครบ 92 ปีนะครับ นี่นะครับผมสำหรับหมายเลขที่ 11 นี้นะครับจะเป็นพระสังกัจจายหลวงปู่โต๊ะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับรายการที่ 11 นี้นะครับผมองค์นี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมผิวดูกันชัดๆนะครับผม350นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา350 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระสังกัจจายนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆนะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผมด้านล่างฝั่งตะกรุด1ดอกนะครับผม สวยสดงดงามครับผมสำหรับองค์นี้นะครับผมหมายเลขที่ 11 นะครับพระสังกัจจายหลวงปู่โต๊ะนะครับผม แบ่งปันให้ในราคา350 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ รายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ 12 แล้วนะครับผมหมายเลข 12 นี้จะเป็นพระพุทธชินราชนะครับผมพระพุทธชินราชหมายเลขที่ 12 นี้นะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับพระพุทธชินราชนะครับ นี่นะครับ สวยสดงดงามนะครับพี่ๆดูผิวกันชัดๆนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมถ้าหากถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ หากเช่าบูชาไปแล้วได้รับพระที่ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผม อันนี้จะเป็นพระพุทธชินราชนะครับผมหมายเลขที่นะครับ12 แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับผมรายการที่ 12 นะครับ รายการถัดมานะครับผมเป็นรายการที่ 13 นะครับผมรายการที่ 13 นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผม เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับเป็นปี 17 นะครับพี่ๆ400 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ สภาพผิวองค์พระเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะครับ ปี 17 นะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมองค์นี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม รายการถัดมาเป็นรายการที่14แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาติการามนะครับ ปีพ.ศ. 2469นะครับผมเหรียญนี้แบ่งปันให้ในราคา400บาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ400บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่14นะครับ ปีพ.ศ. 2469นะครับ สภาพผิวองค์พระสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผม ถูกใจอย่างไรก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมที่ระลึกนะครับผมในการปฏิสังขรณ์นะครับอุโบสถนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับ400บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆผิวองค์พระจริงๆจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เมื่อกี้ลงกล้องแสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมแต่สภาพองค์พระจริงๆจะเป็นแบบ นี้เลยนะครับผม รายการถัดมาครับเป็นหมายเลขที่15แล้วนะครับผมรายการที่15นี่ก็จะเป็นรูปหล่อนะครับผม หลวงพ่อศิลานะครับผมหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลข15นี่แบ่งปันให้ในราคานะครับ400บาทนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับหลวงปู่มหาศิลานะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้ครับผมผิวเดิมๆนะครับ ถ้าใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมสำหรับ รูปหล่อหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ นี่นะครับผม รวยโกติล้านนะครับผมด้านหลังนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับหมายเลขที่15นะครับ ด้านล่างจะเป็นฝังตะกรุดนะครับผม2ดอกนะครับผมเป็นตะกรุดทอง2ดอกนะครับ สวยสดงดงามนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมรูปหล่อหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ องค์ที่15นะครับผมใน EP นี้นะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่16แล้วนะครับผมองค์ที่16นี้นะครับผมก็จะเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมวันนี้จะเป็นพิมพ์จัมโบ้2นะครับ ปลุกเสก3ไตรมาสนะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับรายการหมายเลขที่16นี้นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้2นะครับผมหมายเลขที่16นี้นะครับ400บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้ครับ นี่นะครับผมฝังตะกรุดคู่นะครับผมเป็นฝังตะกรุดคู่นะครับ พระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมหรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม ราคาแบ่งปัน 400 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมวันนี้เป็นรายการหมายเลขที่ 16 แล้วนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหลวงพ่อปานนะครับผมหมายเลขที่ 17 นะครับหลวงพ่อปานนะครับผมรายการนี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา 400 บาทนะครับผมจะเป็นพิมพ์ทรงไก่นะครับ 400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระหลวงพ่อปานหมายเลขนี้นะครับ รายการที่ 17 นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมผงอุดด้านบนนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม ราคาแบ่งปัน 400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ 17 นี้นะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการหมายเลขที่ 18 แล้วนะครับผมหมายเลขที่ 18 นี้นะครับจะเป็นเหรียญนะครับผมพัดยศนะครับผมหรือว่าเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับผมปีพ.ศ. 2566 นะครับ นี่นะครับผมปลุกเสกที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผมอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ รายการนี้นะครับผมพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับเหรียญพัดยศหลวงปู่มหาศิลานะครับผมหมายเลขที่ 18 นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคา 500 บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับสำหรับเหรียญพัดยศนะครับผม หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับ ถ้าได้สนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมพศนะครับ2566นะครับผมต่อโค้ดหมายเลข284นะครับพี่ๆนี่นะครับผมพระราชวัชธรรมโสพลนะครับผม เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ แบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่18นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นรายการหมายเลขที่19แล้วนะครับผมหมายเลข19นี่ก็จะเป็นเหรียญพุทธคุณซ้อนนะครับผม หลวงพ่อทวดหลวงพ่อทิมนะครับผมวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับปีพศ2509นะครับผมเหรียญนี้แบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญพุทธซ้อนนะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับผมท่านอาจารย์ทิมวัดช้างให้นะครับ เหรียญพุทธคุณซ้อนนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมผิวเดิมๆเลยนะครับผม ราคาแบ่งปัน400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมสถูปนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับ ที่ระลึกนะครับผมแด่ผู้อุปการะงานเดือน 5 ทุกปีนะครับพศ2509นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับ400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมาครับเป็นหมายเลขที่20แล้วนะครับผมหมายเลข20นี่ก็จะเป็นพระหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา350 บาทนะครับผม พร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปัน350 บาทเท่านั้นนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับพระหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเป็นพระผงนะครับ มีเส้นเกศาอยู่ในผิวขององค์พระแบบนี้ด้วยนะครับผมเดิมๆเลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม ด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับผมน่าจะเป็นพระผงไม่แน่ใจว่าเป็นพระผงประจำวันเกิดหรือเปล่านะครับถ้าหากข้อมูลผิดพลาดอย่างไรพี่ๆสามารถคอมเมนต์บอกผมกันได้นะครับผม อันนี้เป็นหมายเลขที่20แล้วนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ350 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บองค์พระสักครู่นะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่21แล้วนะครับผมหมายเลข21นี่ก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผม พระตุ๊กตานะครับผมพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับผมสำหรับพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่หลวงปู่โต๊ะนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระออกมาให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับผมวันนี้จะเป็นรายการที่21นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ สภาพองค์พระผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างนะครับผมจะมีฝังตะกรุด1ดอกนะครับผมสำหรับพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขที่21นะครับผมใน EP นี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่ครับ400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ รายการถัดมานะครับพี่ๆเป็นรายการหมายเลขที่22แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญเศียรโตรุ่นแรกนะครับผมของหลวงพ่อทวดนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมเหรียญปีพ.ศ. 2500นะครับผมเหรียญเศียรโตรุ่นแรกนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับ หลวงพ่อทิมปลูกเสกนะครับผม องค์นี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผมเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทิมนั่นเองนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ถ้าได้สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผม แสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผิวองค์พระจริงๆจะเป็นแบบนี้นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่23แล้วนะครับผมหมายเลขที่23นี่จะเป็นพระสมเด็จนะครับ รายการนี้ผมไม่ทราบที่นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400 บาทเท่านั้นนะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จรายการที่23นี้นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมลองดูผิวกันนะครับ สำหรับพระสมเด็จรายการนี้นะครับผม ราคาแบ่งปัน 400 บาทนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่ 23 แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่ 24 แล้วนะครับผมหมายเลขที่ 24 นี้จะเป็นพระแม่โพธิสัตว์นะครับผมหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ นี่นะครับผมหรือว่าพระแม่กวนอิมนั่นเองนะครับผม หมายเลขที่ 24 นะครับผมรายการนี้นะครับ แบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผม 400 บาทนะครับพี่ๆ400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระแม่โพธิสัตว์นะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผม รายการนี้เป็นหมายเลขที่ 24 แล้วนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ 400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ นี่นะครับผมสภาพองค์พระสวยๆเดิมๆเลยนะครับผม รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการสุดท้ายของใน EP นี้แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทาโรนะครับ นี่นะครับผมปี 2521 นะครับผมในงานผูกพันธสีมานะครับผมหลังหนุมานนะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม 400 บาทเท่านั้นนะครับ 400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทาโรนะครับ หมายเลขที่ 25 ใน EP นี้นะครับผม ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมหลังหนุมานเชิญธงนะครับ สวยสดงดงามนะครับพี่ๆเหรียญที่ระลึกนะครับผมในงานผูกพันธสีมาพศ 2521 นะครับ ถ้าในถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับ 400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมจากทางช่องแบบนี้นะครับ พี่ๆนะครับผมรบกวนนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆรับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ